หมดแล้วจังน้อยผมก็แล่นไปเอา
มาในตา
โอ้เห็นไทยแต่สมัย สมัย เราเป็นผู้ว่าหน่อยคุณด้วยเนี่ย
ยามไม่แหลงทางนั้นสัญจรลัดลวงบ่าวเท้าขาวดีใหญ่มา ทำเกินกว้างวางปลาไปนาสามบาข้างดวงไฟไว้เฝ้า เออเที่ย
แต่เมื่อ
เอาคันนั้น นั่นก็ถ่ายรูปเอาอันใดที่อยากได้ประวัติของแคนอย่างนี้นี่เบิดเลยนี่ แคนน้อยแคนใหญ่อยู่นี่เบิด โอ้มันเป็นรูป ขาวดำตัวนี้ไหม
กำลังจวนไอ้คนเลย เอาเอาเสียงสนุดบ้างเสียงเสียงเสียงสนุด
เอาซ้ำนี่ก็พอหอม
เป็นจังได
พอหอมคอหอมปากก่อนตัว
บ่เป็นจังไดเป็นจังไดเขียน
เออ ก็ดีกว่าบ่มีหรอก
โอ้
เฮาก็ถือว่าดีแล้วล่ะบัดนี้
โอ้
อืม
เฮาสิไปไสก็ไปตัวก็ขึ้นเมียบ้านก็ไป
โอ้
โอ้อย่าพาไปทางอื่นเด้อ
เป่าเลี้ยงมันเป่าลงเป่าดีบ่
เว้าเรื่องเขียน
เออ
โอ้ย
ก็บ่เลี้ยงแค่นั้น
โอ้ย
เอาพอแล้วลำก่อนมาดูพี่
ฮะ
แล้วลำก่อนมันนี่พอดีมั้
โอ้
ถือปากถือข้อบ่แค้นนั่นน่ะ
เธอคักๆแล้ว
มันอัน
ถือคัก
เอาปากจูบไปแจ้เนาะ
มันบ่ทันได้มันมันมันบ่ทันได้ดังดีดอก
ปานไหนปานไหนปานไหนพอมัน
เป่าอีกจักสี่ปีห้าปี
สี่ปีห้าปียังสิดังดี
ครับ มันยับขึ้นไปเรื่อยยับไปเรื่อยๆ
อืม
มัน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 อ่อนไปเลยเห็นมั้
ครับมันสิคือสนิมเกาะจับขึ้นไปมันก็แน่นไปแน่นไปแค่นผมเป็นจั่งซั้น
เออแม่นี่ โดยมาแค่เป็นสั่นละ
อืม
เป็นเบิดซุดวง
ว่าแล้วเนาะเป็นแลนเจ้าล่ะเป็นแลนขอนแก่นก็บ่เหลียวลอยเอ็ดก็บ่เอาสารคามก็บ่แลอายก็จังได้แซ่มาทางพี่โอ้ยน้องละนางฟังเด้อเจ้าอีแมนดอกกะถินว่าก็คือสิกินกะซบคบปากปัดว่าผู้พิฆาตกันที่ดีกาก็เหลียวเบิ่งตาไปเขียวก็ปากละแม่นผู้ฟังเสียงผู้ผู้ที่เป็นไฟพุดเป็นไทไหนเน้นไหนมีขันเบาจูจี้จาติจาติก็ยังมาเมินนี่ได้เสียได้พอคนแข็งมันต้องแข็งใจสั่นขั้นแข็งอย่ามาพูดตะแรงตัวผมไม่หวาดสมมใจอยากให้พันอากาศมากะปานเฮือบินอยากให้มันดำดินมนมาคือคนนำที่ผิดบุญโตมันท่านตาก็เรื่องวิชาอาคมสมเพชหรือติเสียงทั้งเวททุกสิ่งมนต์ยำพิษณุคู่กับไปทับกนังบังไรหรือสิเสียงทั้งใดทั้งดับทั้งดีทั้งอัคคามาเลตัวผมแมงชอบไปจับมาเป็นหอบหอบหับหับหำหำส่วนและน้ำมูลกลางมูลน้อยพ่อปันกินน้ำอ้อยสอบอกสอบใจหรือสิทำวินัยทำไมพระสูตรนี่กะจับหางหูดแจเลียนปันลมหรือสิถามดัดผมตะละลับตับแต่กะนี่แห้งแตกบ่มีแนวปานหรือสิถามนิท่านสินใสกาลเกตซ้ำในเรื่องพระเวททิศสัตว์เมตก็บอกให้พิษเพราะเกได้หมดตลอดหรือสิไล่ขึ้นยอดเขาพระสุเมนหรือสิไล่ลงดินบาดาลทานตำหรือสินำมาตั้งแต่ทางก่อนจัดออกเป็นตอนตอนจับหัวขั้วขี่คนี้ละตีละเขาว่าใครใครขทำอันใดติดอกติดอากมีแต่ยืนจกหมากโจโลปานมาขั้นผมถามแล้วข้าคิดหาบ่ออกทำแล้วบอกงูงูป่าป่ามาบ่ตายซ้ำสาก่อนลำบ่เราเสียแตกเขาแล้วก็เที่ยวเว้าแต่กันสีหน้านวลฝ่าห้องหวนหวนยะลวนหน้า
โอ้
มันมันหีบ่ค่อยดูว่ะ
เอาหูมาใครดีไหม
โอ้โอ้เออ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 นั่นแหละนั่นแหละมันเป็น
ว้าย
คือ
มันมันเฒ่า
พอ เมื่อกี้คำคมเมื่อกี้ว่างได้ก็
เอา
บ่ทันบ่ทันไหม
บ่บ่สิสิไปเขียนน้ำ
เพลงแคนที่แสนหวาน
ว่างได้ก็
เพลงแคนที่แสนหวาน
ที่
สืบตำนานอันล้ำค่า สืบสานภูมิปัญญา คงคุณค่าดนตรีไทย ติดสูตรสอดลิ้นแคนเต้าให้แน่นเสียงจะใส ไม้ป่าอยู่กลางไพรตกแต่งไม้ให้เป็นแคน
เออ
ของแท้
คำคมคำคม
ผู้แค้นที่ผู้เฮ็ดแค้นที่ดี ต้องคู่กับคนเป่าแค้นที่ดีนำเด้มันจังดี
ไป โอ้โอ้มันจังดี
แม่น
พอยังดี
บ่ดี
โอ้
เอ้า
เอาขันไว้ปืนไว้นี่เว้ย
โอ้โอเค
ระระระดับ ปรมาจารย์ในการเฮ็ดแค้นก็คือพ่อสุดเนาะพ่อสุดแล้วก็
พอสุด อืม
ปรมาจารย์เป่าแค้นจนเขียวบ่มีขนก็คือพ่อท่า
อันนั้น
พอท่า
พอยัง ปปรับละถวย
แล้วช่วย
เออบ่ละว่าจานได้ถวยเลย
พอท่าชาดีดี
แล้วลีดี
บ้านนนคองตำบลนนคองอำเภอหนองฝางจังหวัดขอนแก่น
คันคัน เออ
มาเจอกันครับ
พอแค่มาแต่อายุสิบสองปี
โอ้สิบหก
โอ้สิบหกปีเนาะ
เออมันเอาออกซะสอง
เอาเอาฮักฮัก
อันอันทั้งพี่ได้ป่ะเนี่ย
ตั้งปีเฮ็ดเป็น
แต่ตีแต่ผมอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นสร้างแค้นมา
ครับเดี๋ยวนี้ผมเจ็ดสิบสามปีเอาลบ
อืม
โอ้
กันออกลองมือได้เฮ็ด
โอ
สอ้งท่านนี่บวกกำลัง
มาเท่าไหร่
บวชเขาเขา
ฝีมือในภูมิปัญญาใส่กันนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดา
บ่ธรรมดาเลยหาหาบ่มี
อืม อืม
อันนี้สุดยอดของอ่าสร้างแค้น
เออเออ
กับครูเปา
กับผู้ปอแค้น
เออเจ
อืม
เพราะว่าปอใส่มันสิ่งตายหลายคู่แล้ว
โอ้สองสามเพื่อนเลยเลย
เขาตายนี่จากอ่ะ
ผมมันตายนี่จากเนี่ย
ผู้เป่าไปได้สิไปไป
ผู้เป้ามันไปเพื่อแล้ว
บ่
<coughs> มันเหลือผู้เดียวท่านเนี่ยเป็นพ่อเขาให้เหลือเป็นพ่อคำเมื่อกี้อามานาเอา
โอ้
เจ้าเจ้าเจ้าไปเรื่องพ่อใหญ่ว่าท่านว่า
แต่ว่าต่อจากนี้ไปช่องซุปเปอร์ยาวชาแนลนี่สิมี
เออ
ปรมาจารย์แค้น
เออ
คือพ่อท่า
เออ
แล้วก็แค้นที่ดีแค้นที่มีมาตรฐานคุณภาพจากพ่อสุดใจ
เอ้ย หัวสุดใจ
เป็นอาวุธประจำช่อง
เอออยู่ประจำช่องต้องขันแค้นบดีต้องมานี้
ตรงนี้
แค้นเสียกันมานี้
อ่า
ว้าย
เออเอา
เมื่อซุปเปอร์
ว่าแม่เนี่ยเอา
เอา
เส้นเสียต้องไปแจ้งตำรวจ
บอกเบอร์โทรเพิ่นนำแหน่เบอร์โทรพ่อผม
เออเบอร์เบอร์ยังเบอร์โทรพ่อ
เบอร์เบอร์โทรมีเหรอแม่เอา
โทษโทษ
เบอร์โทร
ไว้ไว้เลยเออเบอร์โทรเบอร์โทร
พอพอสร้างสุด
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองแปดสามหก
อืม อืมพอสุด
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองแปดสามหก
นอน
อืม บัด
รับรองว่ามานี่ได้ราคาเต็มบ่มีลด
บ่มีรถมีแต่เพิ่ม
โหลดบ่อึดแต่ว่ามันมันบ่ได้
เพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดยากยักนักหนา
อืมสามมือแล้ว
อืม
เฮ็ดยากอีหลีมันเถอะ
เออสามมือแล้ว
มันบ่ยากตัวนี้มันยากตีลิ้นผู้นี้เพิ่นว่ายากตีลิ้นผู้นี้
เออ
เนี่ยบ่ซุแนวล่ะมันอยู่กับฝีมืออยู่กับเพชรคือผู้เฒ่าเพิ่นบอกพ่อแม่
อยู่กับพี่
ว่าว่า
เพิ่นบอกแต่กี้ว่า
ท่าน
ว่า
เฮ็ดเวียกกะสร้างเฮ็ดอีหยังกะสร้างให้เฮ็ดอีหลี
เออ
อย่าเฮ็ดเล่น
เฮ็ดหยังเฮ็ดเหรียญเอา
เฮ็ดอีหลีจังเห็นหูลูกสาว
เออเออเออเห็นหู
เฮ็ดเล่นๆบ่เห็นหูลูกสาวเพิ่น
โอ้เจ้
คนสมัยตะกี้
เออ
ขยันดูอีหลีจังได้ลูกได้เมีย
อืม
คันสารไส้บ่เป็นเขาก็ไม่เอาเมีย
บ่
ฟันเสียงเป็นก็บ่ได้ตะกี้คันฟันเสียงบ่เป็น
ก็สั่นมึงสิได้หยังไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมึงคันมึงหาเฮ็ดงานเฮ็ดการบ่เป็นผู้เฒ่าเพิ่นบอก
เขาว่าเรานี่ <coughs> มาอยู่แล้วบ่ขี่มาไว้นำเดือน
เฮ็ดอีหยังก็สร้างคือเฮ็ดอีหลี
เฮ็ดบ่เอา
อย่าเฮ็ดเล่นเฮ็ดอีหยังก็ดีว่าแต่เฮ็ดอีหลี
เออ
อืมเฮ็ดอีหลีแต่ว่าจะไปหาหลักอีหลีได้ล่ะบ่ดีเด้
เออ
หาหลักอีหลีบ่ดีเออเฮ็ดเวียกเฮ็ดให้มันเป็นทั้งทั้งมันดีคือดีอีหลี
ดีอีหลี
เออคันเฮ็ดทั้งมันบ่ดีมันก็บ่ดีละ
เออ
เนี่ยไปหาเล่น
กวนในสุดขุดให้ถึง
ครับคนในสุดพุทธถึงเฮ็ดอีหลี
นี่ เป็นคำคมของคนโบราณ
ครับ
คำว่าอีหลีเนี่ยมันธรรมดาอีหลีนี่
อีนี่
อีนี่สำคัญเนี่ยอีหลีนี่
อีหลีจะ
บ่บ่เคยอีบุญมาเนี่ยอีหลีนี่
คันสิให้พี่ว่า
สาวเพิ่นน่ะเพิ่นบอกไว้
<coughs> เขามาหาเราบ่มีขี่เลยนี่
เอาขี้เลย
ขี่น้ำเราบ่มีจักแนวเลย
เอาขี้ในเลย
ขี่ข้านเอาเอาเราข้านบ่เป็นแหม
โอ้โอ้
เอาเมื่อคืนนี่
นั่นน่ะ
ยามมื้อแรกมื้อคืนผมเฮ็ดฮอดสามทุ่มแค่นตัวนี้
พุ่นน่ะ
ฟัง
ลุกตีลุกตีสี่ผมเฮ็ดแล้วพอดีเสียงเฮ็ดแล้วพอดีมื้อนี้ผมก็ประกอบมื้ออื่นเขาก็เมาเลย
นั่น
เอาบ่ใครเราก็นอนตัวไหนได้
มันจำเป็นเด้อเพราะว่านัดมือเขาเราคือเฮ็ดให้เขาได้เด้นัดบ่ได้เขาก็ต้องแจ้งเหตุ
คันบ่ได้ โอ้
เป็นหยังผมจำเป็นผมเฮ็ดบ่ได้เด้อผมขอเวลาเลื่อนอีกจักมื้อสองมื้อก็ต้องแจ้งบ่แจ้งบ่ได้ถือว่าขี้โกง
โอ้
อ่าต้องตัว
ต้องมี
คือพวกเจ้ามาสั่งแค้นผมเนี่ยมาสั่งปั๊บผมเว้าไปได้อยู่แต่ว่าผมเว้าบ่ได้ซื่อปานใดเด้อ
อืม
ได้ยินบ่คำนี่เคยได้ยินอยู่เนาะ
เอ้ยเคยได้ยิน
ผมเว้าบ่ซื่อเว้าบ่ตรง
บ่บ่ตรง
เออเกิดว่าผมเฮ็ดแค้นไม่อยู่เนี่ยลูกค้าเขามา
เออนะ
ผมก็ต้องวางแค้นไม้ซ่อมให้เพิ่นซะก่อนเพราะว่าเพิ่นมาด่วนๆเพิ่นก็ต้องเอา
เออนี่คือคือคือการซ้อมบ่ได้ว่ากัน
ครับขั้นซ่อมนั้นมันก็แค้นไม้ก็มันก็มันก็หยุดไว้
ต้องเรื่องคิวตามลำดับ
ครับก็คอยก็คอยไปอยู่หั่นละก็บ่ได้ข้ามได้
แต่ว่าบ่ให้บอกบอกบอกว่าเดือนหนึงเนี่ยก็ต้องเดือนหนึงเด้อให้ได้
บ่มันบ่ตรงปานนั้น ผมก็บอกไปอยู่ว่าผมบอกบ่ตรงบอกบ่ตรง
โอ้
เอาดีแล้วล่ะ
คนเดียว
วันนี้ก็ดีแล้วล่ะ
ครับ
ดีเด้อดีเด้อนี่
ครับ
บอกว่าเขาบ่โดนเขาอันมาเพิ่นเพิ่นมา
บ่อันอันนี้ผมก็บอกไว้อยู่เพราะว่าผมเห็นว่าแค้นดวงนั้นเพิ่นถือบ่มาเอาผมเลยย้อนไปให้พวกเจ้า
โอ้ผมเขาจะบอกแล้วบ่ได้มาเอาไง
บ่ได้มาเอาง่าย
โอเคตามนั้น
ก็เลยเอาตัวนี้ลงนี้มาให้พวกนี้ก่อน
เอาดวงนี้มาให้พวกเจ้า
โอ้ดีเว้ยเดี๋ยวเขามาโชคดีโชคดีนี่
โดด
ธรรมดามาตัดกับบดมศิลป์ปีนั้นเดี๋ยวปีนึงจังแล้วเนาะ
พูดแล้วผู้ผู้สองปีก็มีได้เดี๋ยวนี้
ผู้บ่ยื่นบ่ได้ใส่
ขึ้นรถเผากด
เดี๋ยวของดีเนี่ยของดีเนี่ยต้องต้องต้องรอคันบ่รอก็บ่ได้ดีจังซี่แม่แม่นบ่ซั่นมีอยู่แค่นแต่ว่ามันเป็นแค่ตลาดเขาเอิ้นแค่ตลาด
นั่นนั่นคือเพิ่นเฮ็ดเอาไป
ครับ
คือคือแค้นตลาดมันเป็นเฮ็ดมาง่ายจะเอาแม่นบ่คือจังไหน
คือเพิ่นก็อยากได้ดีอยู่ดอกเพิ่นก็ฮู้จักว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ดีอยู่เพิ่นหังเฮ็ดได้ส่ำนั้นจังซั่น
โอ้
นั่น
ครับคือคือเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังได้
วางที่เนี่ย เออ
คือเด็กน้อยป สี่กอไก่ฮอนกเพิ่นรู้จักหมดเด้เนาะ
อืม
บาดนี้ปริญญาตรีมาท่วงเท่ามึงเขียนตัวหนังสือ มึงเขียนงามกว่านี้ได้บ่
อืม
ผมก็รู้อยู่ผมเฮ็ดบ่งามอะแต่ผมเฮ็ดบ่ทันได้
อืม ผมซ้ำนี่
มันได้ส่ำนี้
เออ
แค่นี้กันผมได้เฮ็ดได้เท่านี้อ่ะ
โอ้
เฮ็ดบ่ได้แต่ว่ารู้อยู่ว่ามันนั่นบ่ดีอ่ะแต่
เจ้
เป่า
เฮ็ดบ่ได้
ว่าเป่าดังอยู่เนี่ย
ดังอยู่มัน
แต่มันบ่ทนคือเพิ่นเนี่ย
มันมันบ่ทน
เนี่ย
อืม จะเกิดกันเขียนหนังสือคือกันนี่ความรู้คนมันบ่เท่ากันครับ
ผู้ละคนที่เขียนหนังสือนี่ปันพิมพ์
ครับ
ผู้ละคนคือยังอ่ายังกับ
คำเคลียร์
ไก่เคียน
อันชุ่มไข่เคียเลี้ยนถุงเนี่ย
เออ
ยัง
เขียนบ่เคยงามดอกซุ่มเรียนสูง
จนมัน
อัน
มันอ่านได้ในตัวมันเนี่ย
อันอันยามเพิ่นเขียนงามเพิ่นก็งามอยู่หั่นละ
ชุ่มชุ่มเขียนเป็นตัวครับมันบ่ไปก้าวดอก
ยามงามเพิ่นก็งามอยู่หั่นละ
อยู่กับใจ
เอออยู่กับ
อยู่กับมโน
อืม ยามเพิ่นเขียนดีๆเพิ่นก็เขียนดีอยู่
อืม
แต่ว่าอันนี้เพิ่นเคลียร์ให้มันเร็วเอิ้นบัด
อืม
แต่ว่ายินดีบ่ นกนี่ก็เขียนเป็นเนี่ย แต่เขียนบ่มีชื่อว่าบ้านน้องนกเขียนนี่เคยเห็นบ่
ว้ายกันนั่นละนั่นละมันเป็นสั่นเก่งบ่
เอาพ่อใจคักว่าแค้นดวงนี้
ไปแล้ว
เออมันกับ
เอาถามความรู้สึกอีหลีเอา
เอามันก็จิบ่มันก็จิพอใจตัวจนปานนี้ล่ะมาฮอดปานนี้เหรอ
คิดว่าสิได้แค้นไว้ปานนี้ เออ
คันบ่พอใจให้เราเฮ็ดไหมก็สิเที่ยวมาเบิดปีก็จะซ้ำ
มันบ่ดังแฮงปานใดดอกเดี๋ยวนี้อีกจัก
โอ้ยเอาโจ้ย
อืม
เออ
หน่อย
ฟังสร้างเพิ่นบอกว่ามันจะค่อยดังไปเรื่อย
ฟังฟัง
คันจังคันอยากดังแฮงอีหลีก็เอารุ่นนี้
เออ
รุ่นนี้แต่แพงแน่
ดังซ้ำบ้านซ้ำเมืองเพิ่นนั่นล่ะ
รุ่นรุ่นอันนั้นหลายๆน่ะ
รุ่นรุ่นรุ่นเรียนซ้อนสามร่อน
ครับ รุ่น รุ่นหลายๆรุ่นเนี่ย
สามลิ้นเนี่ยเนี่ย
เออ
จ้ะ
เออ
โอ้เนี่ยแต่ว่ากันเพ่เพ่เร็ว
ครับเพแล้วเอ้ามันคือคนอยู่นำกันสามคนน่ะ
เออเนี่ย
มันจะพอจากมือมันสิตีกันน่ะ
เออ
บ่ถือกันโลด
ไม่ใช่ไปกินเรา
เออ
ครับอันนี้ก็ข้าวเดียวก็เสียแต่ว่าดังเนี่ย
น้ำหัวกันน่ะ เออ
คันเสียตัวหนึ่งคือเสียหมด
เสียลูกลีดเดียวเท่านั้นเสียหมดดวงเลย
โอ้เอานี่ดีกว่าเนี่ย
อืมครบดัง
พ่อแสดงว่ามันต้องอาศัยเวลาในการนวดแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับอันนี้มัน
นวดให้มันเข้าที่
คือคือแค่เนี่ยลีดมันน่ะมันแข็งตัวไปเรื่อยเหรอ มันแข็งตัวไปเรื่อยสนิมก็เกาะขึ้นมาก็จูบแน่นไปเรื่อยแค่หัวมันบ่ค่อยน่องดอกใส่ไปใส่ไป
อยู่กับอยู่กับคนอยู่กับสร้างคน
ครับ มันผมก็เว้าไปจังซี่ล่ะทุกคนทุกคนผมก็เว้าฟังจังซี่ล่ะ
เฮาเฮามีรับประกันงานให้ลูกค้าดนปานใดพอสมมุติว่าเฮ็ดไปใหม่จังซี่
คือ
เออ
คือรับประกันได้รับประกันเฮ็ดได้ทุกเวลาทุกดวงแต่ว่ายามเอาเงินทางเอาเงินอยู่
ทุกดวง เอาเอาเงินเงินเอาอยู่
เขาเอาอยู่แต่ว่าเฮ็ดให้ทุกคน
ยังบ่ ยังบ่หลายดอก
ก็
ทีละสี่สห้าร้อยละ
ก็ก็แล้วแต่มันส่วนเสียครับ
ตามอาการ
บางอาการ
อืมตามตามอาการครับตามอาการของ
ตามประกาศของแค้น มูลมูลอย่างเงี้ยก็จะว่าเอาหน่อยก็บ่ได้เลย
อันนี้รับประกันสินค้านี่
<laughs> แค่แตกเบิดสุลูกท้ายเบิดสุลูกผมก็ค่าเครื่องดวง
มันบ่มันขึ้นของบริษัทเด้
อืม
บริษัทเขา
ดวงหนึ่งเจ็ดพันผมก็เอา
เป็นปีเขาซ่อมฟรี
อืม
สามพันห้า
แต่ว่าคันของเขาซื้อใส่เอง
ค่าลูกเบิด
อันนี้เขามันแตกเราก็สิท้ายลูกให้อยู่
ครับ
อืม
เออ
ถ้าให้
ลูกของเราแต่ว่าซ่อมเราก็สิซ่อมฟรีกันนั่นล่ะ
รับประกันเฮ็ดแต่ว่าเอาเงิน
ซ่อมฟรีแต่ว่าคิดค่าวัสดุ
คิดค่าพัสดุนั่นล่ะ
เป็นเรื่องปกติ
เออเป็นซั่น
อ๋อให้ให้ให้ผู้เพิ่นไปเพิ่นมาได้ฮู้
เออมามาคือสงบเข้ากันเด้อพวกมัน
ครับ ครับ
เนาะ
คือสงบเข้ากันเด้อ
ก็ จากนี้ไปนี่
มัน ครับ
ช่องพ่อใหญ่ซุปเปอร์ยาวชาแนลนี่ส่วนใหญ่ก็สิไปหาหมอลำเก่า
เออ
เพราะฉะนั้นเมื่อได้
ก็ให้แต่หมอลำเก่าฟังดอก
อาวุธที่ดี
ลำดอก
ที่ดี
หมอแคนที่ดี
หมอแค้นที่ดี
อ่าหมอลำที่เฮาไปหาสร้างแคนที่ดี
สร้างแค่
ดี
ผู้ดำเนินรายการที่ดี
ก็ที่ดีที่ดีกัน
คลิปออกมามันก็ต้อง
ดี
ดี
ดีน่าเห็นไหมครับ
<laughs> ต้องดี
เพราะฉะนั้นนะครับ
บาดนี้แค้นพอใหญ่สุดนี่
ซุปเปอร์ยาวชาแนล
ผู้ใดจำได้มองได้มัน
อืม
นี่เด้อเนี่ยเบิ่งเอาเนี่ย
ครับแม่นแม่น
ดากมันเนี่ย
คนเท่าเป็นเหลี่ยม
ขั้นเป็นเหลี่ยมมันที่ของพ่อใหญ่สุด
โอ้มองสังเกต
เออสังเกต บ่ต้องไปหาอ่านซื้อก็ได้
ดักดักมองไหนก่อน
นี่
นี่เบิ่งใส่กันแล้วเหลี่ยม
ดากเข้มข้นมันเนี่ยเอา
มันสิคือกันหมดเอาเราเบิ่งก้นใส่กันเอาเบิ่งก้นนี่ก็เบิ่งก้นนั่นไปเบิ่งใส่กันหมดสู่เต้าลองดู
เออต้องให้คือกันหมด พื้นบ่ได้ เออสั่นนี่
โอ้เออบักบักเต้าแช่น
ครับเบิ่งก้นเต้าเท่านี้แหละเนี่ย
เออ เออ
เออมันก็น่ะ
เท่านี้แหละเนี่ย
โอ
บัดนี้
้
นี่คือสัญลักษณ์
เป็นสัญญา
เฮาเว้าอยู่นี่เฮาที่เว้าให้โละหนีสันติ
บ่ละ
อดที่
จังซี่เอามันคือกันบ่จะว่าคือกันบ่
เราอย่าเราตกใจหนอก
โอ้โอ้เนี่ยมันบ่บ่กลมบ่กลมเนาะ
คันไปเห็นแคนทางอื่นให้สังเกตคือไป
เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม
ก็คือเห็นของพ่อ
เออเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม
เต้าเป็นเหลี่ยม
สุด
อันของของพี่ชายก็เป็นเหลี่ยมเหมือนกันเนี่ยแต่ว่ามันเหลี่ยมตลอดสุดเลย
เออ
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 ของผมมันมันเหลี่ยมมาฮอดนี้
เหลี่ยมแล้วมันเอาไว้ที่สั้นมันเนี่ย
นี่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 เหลี่ยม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 
ไว้นี้
โปรดสังเกตนี่คือของแท้
งามเนี่ยเนี่ย
เออ
ของแท้
เออเต้า
พี่ชายเราอยู่บ้านน้อมนินหน
เฮ้
พี่ชายเรา
ยังก่อน
นอนนินหม
นุ่มนุ่ม
นะครับสังเกตตรงนี้เนาะ
นุ่ม
อ่ะกะ
จากเจ้านอนนินหม
สมมาภาควรคลิปนี้
นอนนินหอม
นุ่นดินหอม
อืม
มันดินหอม
โอ้ย
ว่ามันคือไอ้แท้
โอเคตัวเนาะ
โอเคโอเคละเอาถูกแล้ว
โอเคก็สิได้ ปิดคลิปปิดหยังนะครับก็สิได้อำลาพาจากพอเล่า
เอาละบ่เป็นหยังดอก
เอาละพายากเอา
นะครับกะ
เอาเอ้ยพี่เป็นคนมักเว้าเล่น
เอา
โอเค
ความเว้าเล่นเสียสร้างก็บ่พอไล่ก็ท้อบ่คือไล่ก็ตา อย่ามาหาสาความบุกสัตว์เสียสาความพี่ใด
เอา
นี่ละมวนดีแล้ว
เออให้มันได้จังซี่คนนอกชีวิตของเฮานี่
เอา
ถ้าบ่มีหัวถ้าบ่มียิ้มมิตรนาเบื้องหน้านั้นพอแห้งแล้วปานนี้สมควรจะไปถิ่มแล้ว
เอา
อันที่เอาเอาเนี่ยอยากได้เนี่ยเอาเนี่ยแต่ว่าจะให้เราต่อเอาไว้ใส่ใจใส่
อย่าให้แล้วตัว
ตาผมแนมผมแนมอยู่เดี๋ยวนี้
เออนั่น
เอากะโอเคล่าคลิป
เอ่อท่านผู้ชมที่รักมื้อนี้มาบ้านสร้างสุดมาเอาแค่ที่ตัดไว้แหละครับ พอสุปยาวเออมาเหมือนโอ้ดีใจแห้งได้แค่ดีไปเป่าใส่หมอลำ <laughs> เพิ่นสร้างเป่าเหมือนบ่เป่าม่วนดีเด้ ไม่ก็ดีลิ้นก็ดีเต้าก็งามแห้งมีสติกเกอร์ติดบอกพร้อมครับสร้างสุดนะครับเออหน้าน้องทม แกงคอ ชัยภูมิเมืองพอพญาแลเฮานี่ล่ะ ครับมื้อนี้สวัสดีครับทุกท่านครับผม
เออสวัสดีครับ
เออ
ครับ
เออ
ครับครับครับขอบคุณหลายๆเด้อที่มาซอย
เออ
อุดหนุน